เข้ามาฟังข่าวในลมหนาวของทุ่งนา ลพบุรีสวยงามแสงสว่างสดใส ทุกข่าวสารมาได้ทันเหตุการณ์ ลพบุรีโพสต์ทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการข่าวสารข่าวฉับไวไวทันใจแบบมืออาชีพประวัตินาที่การข่าวที่ฉลาดมั่นคงรายงานข่าวที่ตรงไปตรงมา
ร้อยโทสยุมภูลาวงศาอดีตประธานที่ปรึกษาลพบุรีโพสต์ทีวีเสียชีวิตแล้วในวัย หกสิบ ปี เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้ากับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับในวงการสื่อมวลชนท้องถิ่นใครๆก็รู้จักร้อยโทสยุมภูลาวงศา อดีตรับราชการทหารสังกัดศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพลในอดีตเคยทำงานในด้านสื่อสารมวลชนท้องถิ่นในตำแหน่งประธานที่ปรึกษาลพบุรีโพสต์ทีวีมีผู้คนรักใคร่เป็นคนรักเพื่อนรักฝูงรู้จักพี่น้องในวงการสื่อมวลชนท้องถิ่นรู้ดีว่าท่านไม่เคยทิ้งใครอยู่ข้างหลังเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานสวดพระอภิธรรมศพร้อยโทสยุมภูลาวงศาอดีตประธานที่ปรึกษาลพบุรีโพสต์ทีวีณศาลาการประเรียนวัดดงสวองใหม่ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีซึ่งบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความโศกเศร้ามีผู้นำท้องถิ่นญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านที่ทราบข่าวเดินทางไปร่วมพิธีรดน้ำศพและให้กำลังใจครอบครัวเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ยังมีพวงหรีดทุกวงการด้วยกันมาตั้งร่วมไว้อาลัยในครั้งนี้ด้วยหนึ่งในนั้นโดยมีนายไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการผู้อำนวยการสำนักข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีผู้ผลิตข่าวให้กับสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีในเคเบิลทีวีลพบุรีและผู้สื่อข่าวส่วนภูมิภาคสถานีโทรทัศน์เวิร์คพอยท์ทีวีลพบุรีและผู้สื่อข่าวภูมิภาคสถานีโทรทัศน์ช่องเดอะวันสามสิบเอ็ดนำทีมงานเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยสำหรับกำหนดการงานศพของร้อยโทสยุมภูลาวงศานี้จะมีพิธีสวดพระอภิธรรมในเวลา ยี่สิบนาฬิกาและจะบำเพ็ญกุศลศพเป็นเวลาสามวันระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา สิบหกนาฬิกาที่ฌาปนสถานวัดดงสวองใหม่ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีวันนี้รดน้ำเวลา สิบเจ็ดนาฬิการ้อยโทสยุมภูวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลเวลา ยี่สิบนาฬิกาพิธีสวดพระอภิธรรมวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาพิธีพระราชทานเพลิงศพ มิสเตอร์โทนี่รายงาน
ในนามผู้อำนวยการและทีมงานลพบุรีโพสต์ทีวีต้องขอแสดงความเสียใจจากการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของอดีตท่านประธานที่ปรึกษา ร้อยโทสยุมภูลาวงษาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด